สวัสดีครับ วันนี้จะแชร์เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับในการทำทุกธุรกิจนะครับในปัจจุบันก็คือเรื่องของการสร้างตัวตนของธุรกิจเราเนี่ยให้ปรากฏอยู่บนการค้นหาของ Google นะครับต้องยอมรับก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี้ยคนส่วนใหญ่จะค้นหาสินค้าหรือบริการผ่าน Search Google นะครับซะส่วนใหญ่ แล้วเราจะทำให้ธุรกิจเราไปปรากฏอยู่บน Google ได้อย่างไรนะครับ วิธีการก็คือให้เข้าไปใช้บริการหนึ่งของ Google นะครับ อันนี้เป็นบริการฟรี ชื่อว่า Google My Business นะครับ สามารถที่จะ search หาบนเว็บเบราว์เซอร์ได้ หรือสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับ แล้วแต่สะดวกแต่ผมแนะนำให้ทำทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือบนมือถือด้วยนะครับ แล้วก็บนหน้า พี ซี ด้วย การทำงานเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะครับมาดูหน้าตาของตัวการค้นหานะครับ ปกติสมมุติว่ามีลูกค้านะครับต้องการค้นหาชื่อบริษัทของเรานะครับ ได้ข้อมูลมาจากไหนไม่รู้แหละนะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ตัวที่เป็น My Business นะครับ การค้นหาการแสดงผลของเขานะครับ สังเกตมุมที่มันเป็นมุมขวานี่เนาะ ก็จะปรากฏประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนทั่วๆไปนะครับ ที่เราเจอก็คือมีรูปภาพมีแผนที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับปรากฏปกตินะฮะ แต่ถ้าเกิดใช้ตัวที่เป็น My Business นะครับ การแสดงผลเขาจะละเอียดมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็คือมีแผนที่นะครับ มีโลโก้ที่สามารถใส่ได้นะครับ มีรายละเอียดต่างๆที่ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือในเรื่องของจะเริ่มเห็นว่ามีหน้าตาของสินค้าและบริการนะครับ มีหมวดหมู่ แล้วก็มี offer ต่างๆนะครับ มีโปรโมชั่นที่สามารถใส่ได้ แล้วก็มีอะไรรายละเอียดต่างๆเนี่ยที่เพิ่มได้นะครับอ่ะมาดูกันว่าฟังก์ชันเขาดีกว่าปกติยังไงนะครับ ถ้าเราเปิดเข้าไปใน Google My Business แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เข้ามาด้านใน สิ่งที่เราจะเพิ่มได้เยอะเลยนะครับ ก็คือรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโพสต์นะครับ ที่สามารถที่จะใส่สินค้าและบริการหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับ มีเพิ่มข้อเสนอได้นะครับ เพิ่มกิจกรรมได้ เพิ่ม product ได้ แล้วก็จะมีข้อมูลที่เราสามารถอัปเดตอยู่ในหน้าเดียวได้นะครับ เรื่องของธุรกิจต่างๆ แล้วสามารถดู preview ได้ด้วยว่าใน search เห็นหน้าตาเป็นยังไง ในแผนที่หน้าตาเป็นอย่างไร เพราะปัจจุบันนี้เวลาคน search เนี่ย สังเกตว่าเขาจะปรากฏก็คือ หนึ่ง ก็คือถ้าเขาจะมาใช้บริการเขาจะ search ที่แผนที่มีรูปภาพมีวิดีโอนะครับ มีอะไรต่างๆที่เพิ่มขึ้นอีกตรงนี้นะครับ หลายส่วนนะครับ มีช้อปปิ้งด้วยนะ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลที่เราจะต้องอัปเดตให้กับลูกค้าได้รู้เวลาปิดเปิดนะครับ เบอร์โทรในการติดต่อ แม้กระทั่ง contact ในที่เป็นเว็บไซต์นะครับ การนัดหมายสามารถใส่ใน ไลน์ ได้ด้วยนะ อันนี้เป็นลิงก์ของ ไลน์ นะครับ ลิงก์กลับเข้าไปใน ไลน์ เพื่อจะให้ลูกค้าคุยใน ไลน์ ได้เลยนะฮะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการต่างๆนะครับ สามารถที่จะจัดการรีวิวได้ด้วยในกรณีที่มีรีวิวนะครับในหน้าของ Google นะครับ แล้วก็สามารถเปิดการรับส่งข้อความได้ด้วยนะครับ จากตัวที่เป็นหน้า Google เมื่อกี้นี้นะครับ ใส่ใส่รูปภาพ ใส่ผลิตภัณฑ์นะครับ ใส่บริการ ใส่เว็บไซต์ พวกนี้นะครับ สามารถจัดการอยู่ได้ในตัวเพจนี้เพจเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับการใช้ตัว Google My Business นะครับ เพื่อจะให้สินค้าและบริการแล้วก็ธุรกิจเราเนี่ยไปปรากฏอยู่ในหน้า Google ในแบบที่ครบสมบูรณ์นะครับ ครบถ้วนประมาณนี้ครับ